ขวาไม้เดินขวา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  ขวามาแห
เที่ยงครับ
ขวาขวาเยอะขวาเยอะ ค่อยเบาเครื่องลงเบาๆเนอะ
ยัง
รถโยนลงไป
มองไม่เห็นแล้วแสงไม่พอ
รถเบาเครื่องยนต์ ไว้ก่อนไว้ก่อน ซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายครับซ้ายซ้าย เบาเครื่องยนต์เลยเบาเครื่องยนต์เลย ซ้ายซ้ายซ้ายเบาเครื่องยนต์ลงเบาเครื่องยนต์ลง เบาแหมเบาแหมเบาแหม เบาแหม ซ้ายมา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  เลยเนี่ย เอาเบาเบาหมดเลยเบาหมดเลยเบาหมด หันออกหันหามันก่อน เบาหมดเลยหัน เบาหมดเลยเบาหมดเลย
ถ้าจะ
บ่เลยบ่เลยบ่เลยเดี๋ยวก่อน เอาเร่งเครื่องไปหน่อยเร่งเครื่องไปหน่อยเร่งเครื่องค่อยๆเร่งเนอะ เร่งเครื่องออกซ้ายไป ไปทำวงจรใหม่มันสูงเกิน เร่งเครื่องให้เลยเร่งเครื่อง เร่งเครื่องแหม ซ้ายไปซ้ายไปเร่งแหมเร่งแหม มันจะต่ำ ซ้ายไปเร่งแหมเร่งแหม ซ้ายไปซ้ายไป เลี้ยวซ้าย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  ไปไกลๆเลยไปไกลๆเลยแต่อย่าปีอัดสูงนะผมอัดสูงแล้วเนอะ ไปยาวๆเลยเดินไปยาวๆเลย ค่อยๆเบาเครื่องค่อยๆเบาเครื่อง โอเคเบาเครื่องซ้ายมาซ้ายมาเบาลงน้อยๆเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย อย่าปีอัดเครื่องนะ อเลินอย่าปีอัดเครื่อง เบาเครื่องเลย ซ้ายมาซ้ายมา ใจเย็นๆใจเย็นๆ พี่ลึงนะ เนี่ยระดับเนี้ยเอาเลินมาก่อน ปล่อยมันลงมาก่อน เร่งเครื่องมาหน่อยเร่งเครื่องมาหน่อยเร่งเครื่องมา ตรงสนามเนี่ยสนามเนี่ยหันก็ เร่งเครื่องเร่งเครื่องหน่อย เร่งเครื่องมาเร่งเครื่องมาเร่ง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 แหละพี่เลิน โลกมันแกว่งอยู่เนอะโลกแกว่งอยู่ เร่งเครื่องเร่งเครื่องเร่งเครื่อง ออกซ้ายมาแหละออกซ้ายมาแหละ โอเคเบาเครื่องเบาเครื่องเลยเบาเครื่องเลย เบาเครื่องเลยมาหาผมเนี่ย โอ้มาได้มาได้มาได้เร่งไปไหมมาตรงสนามไหมเลิน ซ้ายไปวนซ้ายใหม่ไปไปวนซ้ายใหม่เร่งเครื่องไป มันมาตรงสนามอ่ะ มาได้นะ
ปลาเข้าปลาเข้า
เร่งไปใหม่เร่งไปใหม่มันจะมืดแล้ว เอาตรงแกนนะกะเลินตรงแกนกะเลี้ยงมันจะปีเลี้ยงซ้ายหรือขวานะเดี๋ยวนี้เลินกำลังเลี้ยงซ้ายซ้ายขวาขวานะเดี๋ยวน่ะมันแกว่งเนอะ อ้าวซ้ายอีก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  มันซ้ายแคบลงไปเฮ้ย ซ้ายหน่อยเอาเบาเครื่อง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 แล้วเลิน เบาเครื่องเบาเครื่อง เบาเบาหมดเลยตรงมาเลยเนี่ยดึงซ้ายนิดๆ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 ดึงซ้าย ดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง ดับเครื่องหนึ่ง